สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่องร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่องให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชาโดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระจนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดงหลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้นสองโซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สาม หก เก้า เก้า เก้าหรือศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้เทศบาลตำบลบางปูจัดกิจกรรมโครงการตลาดนัดถนนปูเดินเพลิดเพลินไปกับสินค้าอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆและการแสดงเปิดหมวกของน้องๆนักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการนายเมธัสแปลกพงศิริรองนายกเทศมนตรีตำบลบางปูได้เปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมโครงการตลาดนัดถนนปูเดินเป็นการเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการในชุมชนพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูให้นำสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ต่างๆมาจำหน่ายที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ทางเทศบาลตำบลบางปูยังมีโต๊ะสำหรับตั้งของขายเก้าอี้และไฟส่องสว่างให้อีกด้วยส่วนรายละเอียดประเภทเต็นท์พับร่มกันฝนกันแดดทางร้านต้องดำเนินการมาเองสำหรับการจัดกิจกรรมโครงการตลาดนัดถนนปูเดินครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพื่อเปิดโอกาสให้คนในชุมชนสามารถนำสินค้ามาจำหน่ายเพื่อหาช่องทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเพิ่มโอกาสการจำหน่ายก่อให้เกิดแหล่งสร้างงานสร้างรายได้กับคนในชุมชนเป็นแหล่งกระจายสินค้าและบริการของชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยภายในงานยังมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสมุทรปราการมาทำการแสดงเปิดหมวกในตลาดนัดถนนปูเดินในครั้งนี้ด้วย
เหมาอะไร ไม่ดูเลิกดูยามเลย
รักฉันอยากนักจะเขียนให้งดงามเท่าความ
อีกสองชุดนี้พี่นะคะ อ่าของพี่ทอนสามร้อย
เป็นโครงการถนนปูเดินนะครับ ก็คือเราเชิญชวนให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะครับ รวมไปถึงผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับ ได้มาร่วมขายของกันนะครับ บริเวณที่ลานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูนะครับ โดยโดยการเริ่มการขายเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีนะครับ ทางเทศบาลเนี่ยมี อุปกรณ์ไว้ให้ก็คือโต๊ะเก้าอี้นะครับส่วนอย่างอื่นนั้นตัวแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ รายละเอียดอย่างอื่นนั้นก็คือตัว ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้านะครับดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะต่อยอดไปถึง โครงการตลาดนะครับต่างๆที่อยู่ใน ริมทะเลของเรานะครับต่อไปนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย